กำลังมองหาขวดน้ำคู่ใจ ที่จะรักษาอุณหภูมิเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณ ให้สดชื่นตลอดวันหรืออุ่นละมุนได้ยาวนานใช่ไหมคะ ขอแนะนำ Cille Vacuum Bottle ขวดน้ำสแตนเลสเก็บอุณหภูมิ ดีไซน์สวย คุณภาพพรีเมียม ตอบโจทย์ทุกการเดินทางและกิจกรรมกลางแจ้ง รายละเอียดสินค้า รักษาอุณหภูมิได้ยาวนานตลอดวัน เก็บความเย็นสดชื่น น้ำแข็งไม่ละลายเร็ว ให้เครื่องดื่มเย็นเจี๊ยบได้หลายชั่วโมง เก็บความร้อนดีเยี่ยม จิบกาแฟอุ่นๆ หรือเครื่องดื่มร้อนได้นาน วัสดุสแตนเลส 304 คุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย ไม่เป็นสนิม ระบบสูญญากาศ ผนังด้านในเป็นสูญญากาศ ป้องกันไอน้ำเกาะด้านนอก 100% หมดปัญหาคราบน้ำเลอะเทอะ ฝาปิดสนิท ป้องกันการรั่วซึม กันหกกันฝุ่น พกพาไปไหนก็มั่นใจ ดีไซน์สวยงาม จับถนัดมือ มีหลายสีให้เลือก สามารถตั้งแก้วไว้ที่ไหนก็ได้ มี 2 ขนาดให้เลือก แบบ 1,000 ml ขนาดมาตรฐาน พกพาสะดวก แบบ 1,200 ml ความจุมากขึ้นสำหรับคนดื่มเยอะ หรือใช้งานยาวนานขึ้น ไม่ว่าจะไปทำงาน ออกกำลังกาย หรือท่องเที่ยว ให้ Cille Vacuum Bottle เป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับเครื่องดื่มของคุณ สั่งซื้อเลย คุณภาพดี รักษาอุณหภูมิเยี่ยม ดีไซน์สวย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ